จนถึงขณะนี้นะคะกองทัพยังคงกล่าวย้ำในความสงบเรียบร้อยของบรรยากาศทางการเมืองสู่การเลือกตั้งค่ะที่เดินหน้าไปด้วยความราบรื่นรวมไปถึงความเรียบร้อยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ
ค่ะแต่ว่าหลังจากที่มีการถามถึงนโยบายของพรรคการเมืองที่นำเสนอเรื่องของการตัดงบประมาณกระทรวงกลาโหมร้อยละสิบจากที่เคยตั้งไว้พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ก็มีถ้อยคำแสดงความไม่พอใจเกิดขึ้นค่ะ ในวาระที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครบรอบวันคล้ายวันสถาปนา สิบเอ็ด ปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกและเลขาธิการคสช.เข้าร่วมพิธีระลึกถึงความสำคัญและความภาคภูมิใจในเกียรติประวัติรวมทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อองค์กร โดยมีผู้บัญชาการเหล่าทัพคณะกรรมการผู้บัญชาบัญชาข้าราชการและมวลชนของกอรมนตลอดจนผู้แทนจากส่วนราชการเข้าร่วมพิธีด้วย และภายหลังสื่อมวลชนก็พยายามสอบถามถึงข้อห่วงใยในสถานการณ์ทางการเมืองช่วงหาเสียงทำให้พลเอกอภิรัชต์ย้อนถามกลับไปว่าเวลานี้เพลงอะไรกำลังฮิตเมื่อสื่อมวลชนพยายามตอบแต่ก็ไม่ถูกต้องพลเอกอภิรัชต์จึงได้เฉลยให้ฟังเป็นเพลงอะไรฟังเสียงกันค่ะ
เพลงอะไรรักรักปอนปอนเพลงอะไรอ่ะ โอ้ยทำจริงเพลงอะไรนะ
ผบขาขอเรื่องนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองที่จะให้ตัดงบกองทัพให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหารตรงนี้ค่ะ
ใครอ่ะ ผบเพลง เพลงไหนอ่ะ พี่เด็กผบคะขออีกทีเพลงเพลงอะไรนะ
หนักแผ่นดิน
อ๋อโอเค
ก่อนหน้านี้พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่กล่าวถึงการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในช่วงหาเสียงเลือกตั้งว่าขณะนี้ทุกอย่างมีความเรียบร้อยดีซึ่งทุกพรรคการเมืองก็ได้ลงพื้นที่หาเสียงได้ขณะที่ในส่วนของทหารก็ยึดมั่นตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาในการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองโดยเน้นการดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นหลักแต่หากมีพรรคการเมืองใดต้องการให้ดูแลรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมทางเจ้าหน้าที่ก็พร้อมจัดกำลังเพื่อสนับสนุนค่ะ